แล้วนะจ๊ะ เชอรากี เชอรากีนะคะ หนักมากเลยวิ เพื่อน หนักมากเลยค่ะ ดูดิ นี่ เดี๋ยว โอ้ย หนัก นี่ เราก็ค่อยทยอยตัดนะคะ วันนี้เรา มาตัดมะเขือเทศเชอรากี มะเขือเทศรูปหัวใจ แล้วก็ black cherry นะคะ ส่วน yellow cherry มัน
จับไหม
นอนนกกินหมดเลย แทบหมดเลย มันเนื้อมันนุ่มค่ะเอาไปกินกับพวกสลัดแซนด์วิชแฮมเบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ยก็อร่อย
ตรงนี้รู้สึกเสีย
อร่อยเลยนะคะ นี่ให้ดูข้างหลัง มีแตกๆนิดนึง สุกมาก เราเก็บพร้อมกัน เดี๋ยว เรามาเทียบกับหน้าค่ะ เห็นไหมคะใหญ่มาก เห็นไหมเบียร์ไม่เห็นหน้ากล้องนะเพราะเบียร์หมุนมือ <laughs> ให้เทียบกับหน้าแม่ก็ได้อะ
หน้าแม่ไม่สวย
<laughs> ก็ช็อกโกแลตก็ทยอยเก็บนะคะ ลูกค้าก็ยังไม่ค่อยสั่งเข้ามา เพราะว่า ช่วง ส่วนใหญ่ชอบกินโซลาริโนกัน แต่ว่าช็อกโกแลตพอแนะนำแล้วก็บางคนซื้อไปลองทานแล้วก็ติดใจนะคะ มันอร่อยของเราจะเก็บตอนสุก มันจะรสชาติคล้ายๆองุ่นนะเดี๋ยวเห็นไหม นั่นแหละช็อกโกแลตค่ะ อันนี้เป็นพันธุ์ของมออุบล ส่วนอันนี้ black cherry นะคะ จะมีสีดำตอนที่ลูกยังไม่สุกดำดำม่วง คือแดดยังไม่จัดพอที่เขาจะเป็นสีดำล้วน แต่ว่ามันจะเป็นด้านนอกโรงเรือนนะ อันนั้นคือเขาจะให้แสงแดดเต็มที่มากกว่า มันจะเป็นดำสนิท อันนี้จะเป็นดำม่วงๆนะคะ เวลาสุกแล้วเขาจะเป็นสีนี้ค่ะเพื่อนแท้น พวงใหญ่มาก ว่าก็คือเอาไปไม้มาปิดกันนกไว้นะ นี่นะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้เบียร์ตัดยกพวงเลย เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ขายยกช่อไปเลย แต่ว่าก็จะขาย อันนี้ขายเกือบหมดได้อยู่เพราะว่ายังเหลืออีกเยอะ เราจะเก็บไว้ทำพันธุ์แล้วก็ขายเมล็ดพันธุ์ด้วยนะคะ ใครสนใจแบบว่าตอนนี้เราก็จะมี เม็ดของ ราชินีเราก็มีนะคะ เชอร์รี่ปกติเราก็มี black cherry yellow cherry ช็อกโกแลต อันนี้เชอรากีนะคะมะเขือเทศรูปหัวใจ ที่ขายกันตามอินเทอร์เน็ต อันนี้เบียร์สั่งของจีนมาลองดูเนาะ เพราะว่าในรูปมันเป็นรูปเล็กๆ แต่พอมาปลูกแล้วมันรูปใหญ่ ตัวเนี้ยถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจจะเอาไปทำพวกซอสมะเขือเทศหรือเอาไปปั่นเป็นน้ำผักทานเนี่ยบิ๊กก็แนะนำ ส่วนพวกเนี้ยกินกับแฮมเบอร์เกอร์อร่อยมาก พวกนี้ก็กินกับแฮมเบอร์เกอร์อร่อย กัดแล้วรสชาติมันจะคล้ายๆ รูทเบียร์ค่ะ รูทเบียร์จรวดไม่เคยกินไหมมันออกซ่าๆนิดนึงแต่ว่าพอเราไปใส่รวมกับน้ำสลัดแซนด์วิชแล้วค่อนข้างอร่อย อันนี้เป็นคอโตโต้นะคะ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ค่อยติด ได้ลูกไม่ได้ใหญ่อย่างที่ใจเราต้องการ <laughs> พอดีมันเป็นโรคเขียวๆแล้วเบียร์ก็ไปหักกิ่งมันมาชำไว้ ปรากฏว่าในกระถางมันออก แต่รุ่นนี้เบียร์คงจะไม่เก็บเมล็ดพันธุ์เพราะว่าต้นแม่เขามีโรคเนาะ เมล็ดพันธุ์ที่เราได้มันอาจจะติด เชื้อหรือว่ามียีนแฝงที่มีเชื้อโรคเขียวๆอยู่ อันนี้เราก็คืออาจจะเก็บกินปกตินะคะเดี๋ยวยังไม่ได้ลองชิมรสชาติเลยสำหรับพันธุ์นี้นะ แต่พันธุ์อื่นลองชิมหมดแล้ว เพราะว่าอันนี้เพิ่งจะเริ่มสุก เนาะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆลองชิมดู เดี๋ยวจะไปเก็บโซนไหนอีกเดี๋ยวพาเพื่อนดูไอ้นี่ก่อน บางคนยังไม่รู้จัก ช็อกโกแลตนะคะเนี่ยพันธุ์ช็อกโกแลต ก็คือตัวเนี้ยหนอนแมลงวันทองเนี่ยชอบเจาะ เบียร์ก็ต้องมาเลือก ถ้าเก็บไม่สุกอย่างเงี้ย ไม่ค่อยสุกจัดก็ไม่อร่อย คือพยายามจะเก็บให้มันสุกจัดๆ เพื่อที่จะให้ลูกค้าที่เขาซื้อไปแล้วเขาแบบ อร่อยอย่างเงี้ย พอสุกจัดก็เนี่ยดูไม่ทันเห็นไหม เพื่อนๆเน่าเสียหาย มันเป็นแบบนี้ค่ะ เราปลูกอินทรีย์เนาะมันดูแลค่อนข้างยากนิดนึง เราเก็บขายเนี่ยเราไม่ได้100%ของทุกอย่าง อย่างอันเนี้ยเชอรากีเนี่ยก็เน่าเห็นไหม เนี่ยเน่าแล้ว มันอยู่ละดินเราไม่ได้แต่งขึ้น เนี่ยเราก็ต้องทิ้ง ทิ้งหมด <laughs> Black cherry ก็ทิ้งเรื่องนี้ก็ทิ้ง เจาะเน่า เดี๋ยวพาไปดูอีกโซนหนึ่งค่ะเพื่อนๆที่อันนี้เป็นโซลาริโน่เนาะกับอารูรูอารูรูอร่อยมากเลยนะคะ เมล็ดพันธุ์ก็อาจจะแบ่งขายได้นิดหน่อยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวปีหน้าก็ทำการเก็บพันธุ์ใหม่ รสชาติดีมากเลยค่ะอารูรู แล้วก็ black cherry อีกฝั่งหนึ่งที่มันดำหน่อย อันนั้นมันอยู่ในพลาสติกมันจะมีการกรองแสงระดับหนึ่งแต่ว่าพอ มันมาอยู่นอกโรงเรือนเนี่ย มันไม่มีตัวพลาสติกกรองแสง เพื่อนๆจะเห็นว่าแตกต่างชัดเจนเลยเห็นไหม สีเขาจะดำ ดำไม่ดำขึ้นอยู่กับปริมาณแสงแดดนะคะ ถ้าซื้อพันธุ์ไปแล้วปลูกมาไม่ดำ อย่าว่าของเขาไม่จริง <laughs> มันอยู่ที่แสงแดดนะคะ นี่พอมันเริ่มสุกแล้วมันจะเป็นสีนี้ นี่ แต่นี้ก็ยังไม่จัด นี่ นกมากินแล้วเห็นไหมนี่ นกกินหลักฐานทิ้งไว้ให้เราดูด้วย เห็นไหมคะ ก็ประมาณนี้แต่เบียร์ยังไม่ได้ลองชิมแบบไม่สุกนะ ยังไม่ได้ลองชิมช่วงนี้งานยุ่งงานรัดตัวหลายอย่าง นี่มันก็หัก ล้มลงมาแต่ว่าก็ได้อยู่ เนี่ยช่อเนี้ย ไปแล้วทั้งช่อ ที่มันเป็นด่างๆเพราะว่ามันเลอะน้ำเวลาเรารด สายยางแล้วมันดินมันกระเด็นโดนนะคะต้นนี้น่าจะเป็นโรคตาย ก็เลยดูว่ามันไม่มีคุณภาพมาต้นนี้ ต้นพวกนี้เราจะเก็บไว้กินเนาะถ้าเราได้กินแต่ว่าเราจะไม่เก็บเมล็ดพันธุ์เพื่อที่จะเป็นการจำหน่าย ตัวที่สมบูรณ์อย่างต้นเนี้ยเราเก็บเมล็ดพันธุ์ได้ ต้นนี้เราก็เก็บเมล็ดพันธุ์ได้ หรือต้นด้านในที่ให้เพื่อนๆดูแกเราสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบเป็นโรคตายไม่สมบูรณ์เงี้ย พวกนี้เราจะไม่เก็บเมล็ดพันธุ์เพื่อที่จะมาต่อพันธุ์นะคะ เราไม่รู้ว่า มันจะมียีนแฝงของอะไรที่มันปนมา กับเมล็ดพันธุ์ที่เราจะปลูกในรุ่นต่อไปเนาะ ไม่อยากมีความเสี่ยงค่ะ ก็มะเขือเทศก็ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะนี่เดี๋ยวจะเก็บไปดูว่ามีใครจะซื้อไหมยังไม่ได้ลองโพสต์เลยมะเขือเทศรูปหัวใจแต่ว่าเปียตั้งใจว่าเปียจะเก็บไว้ทำซอสมะเขือเทศมากกว่า <laughs> ทำซอสมะเขือเทศไว้ทานเองนะคะ ก็ใครสนใจอะไรยังไงก็ลองสอบถามทักเข้ามาได้นะ สวยอะแบบอยากโชว์อยู่อย่างนั้น <laughs> งั้นลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ